สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องส่งและอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ และดิฉันขอทักทายแฟนรายการจากต่างประเทศด้วยนะคะ Hello everybody, welcome to Inspiring Style on TV รายการที่มาเพื่อสร้างแรงบันดาลใจทางวิทยาศาสตร์ และรู้ว่าแท้จริงแล้ววิทยาศาสตร์คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวกับดิฉันสุพิชาเชื้อสุขกันจังค่ะ และแน่นอนดิฉันไม่ได้มาสร้างแรงบันดาลใจทางวิทยาศาสตร์เพียงคนเดียวอย่างแน่นอนค่ะ แต่ดิฉันมีแขกรับเชิญสาวสวยถึงสองคนเลย พร้อมที่จะพบกับแขกรับเชิญของดิฉันยังคะพร้อมไหมคะพร้อมไหมถ้าพร้อมขอเสียงต้อนรับแขกรับเชิญของดิฉันหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะแนะนำตัวกับท่านผู้ชมเลยค่ะ
พี่กระจาสวัสดีค่ะฉันน้องสายค่ะ
เซราค่ะดาราสวัสดีค่ะดิฉันดรโชคค่ะ ชื่อเข้ากันเข้ากันนะคะคุณขาสายโชว์เหมาะสำหรับรายการของเรามากๆค่ะคุณ เมื่อกี้ดิฉันเห็นคุณสองคนเปิดตัวมาอย่างร้อนแรงเลยค่ะ แสดงว่าวันนี้ต้องมีอะไรสนุกสนานตื่นเต้นหวาดเสียวเลยใช่ไหมคะคุณ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะคุณจันจ้าบ้านเราเคยเปิดโลกด้วยไฟแต่ว่าวันนี้การแสดงของเราในซีซั่นนี้มาในธีมไฟไหม้ไหมคะ
ว้าวว้าวดิฉันรู้สึกร้อนรุ่มขึ้นมาทันทีเลยค่ะคุณขาแต่ดิฉันกลับเป็นห่วงความปลอดภัยของฉากสวยๆของรายการของดิฉันนะคะ งั้นดิฉันขอไปเอาถังดับเพลิงก่อนนะคะ แป๊บนึงนะคะแป๊บนึง
ได้หรือยังคะ
ได้แล้วค่ะได้แล้ว โอเคดิฉันสบายใจแล้วค่ะเริ่มเลยค่ะคุณ
ได้เลยค่ะคุณจันจ้าก่อนอื่นถามว่าคุณจันจ้าและคุณโชเคยได้ยินคำว่าสสารไหมคะแต่ทราบไหมคะว่าสสารมีสถานะ
เคยสิคะสสารมีสามสถานะคือของแข็งของเหลวและแก๊สยังไงล่ะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะสสารเป็นแบบไหนคะท่านผู้ชม
มีตัวตนมีรูปร่างมีอากาศและมีที่อยู่ค่ะ
ค่ะการทดลองแรกของเราในวันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับสสารในการทดลองที่ชื่อว่าไฟในสวง
ไฟในสวน
นี่ค่ะไฟในขวดค่ะ
ไฟในขวดตื่นเต้นตื่นเต้นเริ่มเลยค่ะด
ก่อนที่จะทำการทดลองฉันขอเชิญท่านผู้ชมขึ้นมาร่วมสนุกกับดิฉันสักหนึ่งคนนะคะขอเสียงปรบมือค่ะ
มาแล้วค่ะ มาแล้ว
นะคะ คุณการธิดานะคะดิฉันทำการเทสารละลายที่ฉันเตรียมไว้ลงไปในขวดนี้เลยนะคะ
เทให้หมดนะคะ
เทให้หมดเลยค่ะ โอเคงั้นคุณการธิดาลองเขย่าขวดนี้ดูค่ะ
ต้องเขย่าแบบนี้ค่ะ
พอแล้วค่ะค่ะ ต่อไป ดิฉันเทสารลงไปนะคะ
อย่าให้หมด อย่าให้เหลือนะคะ
หมดแล้วค่ะแล้วต่อไปฉันจะจุดไฟแล้วนะคะจับตาดูนะคะ
เกิดอะไรขึ้นคะทำไมขวดถึงมีไฟลุกขึ้นแบบนี้คะ แล้วเวลาที่ดรทรายเอามือบิดขวด ขวดก็ตุบลง พอเวลาเอามือออกจากขวด ขวดก็เด้งดึงกลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยค่ะคุณขา ช่วยอธิบายให้ดิฉันเข้าใจด่วนเลยค่ะด่วนเลย
ก่อนที่จะอธิบายฉันขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาร่วมสนุกกับฉันก่อนนะคะขอบคุณที่เข้ามาร่วมสนุกด้วยกันค่ะและคำเตือนสำหรับน้องๆหนูๆที่รายการของพวกเราอยู่นะคะถ้าอยากทำการทดลองที่บ้านต้องความดูแลของผู้ปกครองนะคะห้ามอยู่กลางลำไฟเป็นเด็ดขาดเลยนะคะโอเคการที่เราสามารถจุดไฟในขวดได้นะก็เป็นเพราะเจ้าสารละลายที่ฉันและท่านผู้ชมใส่ลงไปในขวดไงล่ะคะ
เดี๋ยวก่อนคะท่านผู้ชมท่านใดทราบว่าสารละลายที่ดรทรายใส่ลงไปในขวดคืออะไร พิมพ์คำตอบและส่ง SMS มาที่หมายเลขที่ 5555 5 4 ตัวนะคะ ผู้โชคดีที่ตอบถูก 5 ท่านแรกรับของรางวัลจากทางรายการของเราไปเลยค่ะ
เมื่อเราจุดไฟขวดนี้นะคะไอ้เจ้าสารละลายที่เราใส่ลงไปก็เกิดการลุกไหม้อย่างที่เห็นเลยนะคะซึ่งการลุกไหม้นี้จะทำให้อากาศภายในขวดร้อนขึ้นเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วไล่เจ้าจุดออกไปจากขวดเมื่อที่ฉันที่ฝาขวดอากาศที่เหลืออยู่ภายในขวดก็เริ่มเป็นลมเคลื่อนที่ช้าลงทำให้ความดันอากาศภายในขวดลดลงอากาศภายนอกซึ่งมีความดันมากกว่าจะพยายามเข้ามาในขวดจึงออกแรงกดขวดทำให้ขวดหมุนอย่างที่เห็นเลยนะคะแล้วเมื่อที่ฉันเอามือออกจากฝาขวดอากาศตัวนั้นก็จะเข้าไปภายในขวดทำให้ขวดกลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยนะคะท่านผู้ชม
โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะดรทราย
และคุณกระจังและท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าเราสามารถคาดการณ์การชุมนุมของอากาศไม่ให้รับความร้อนของผู้ใช้ นะคะที่เห็นเจนในช่วงตะวันนะคะ ก็จะมีการออกแบบบ้านเพื่อให้ระบายความร้อน สามารถติดตั้งกับบอลลูนหรือโคมลอยเพื่อให้บอลลูนหรือโคมลอยลอยขึ้นไปได้ไงล่ะคะ
เลิศจริงๆค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ดรทรายจะมาเฉลยแล้วนะคะ ว่าสารที่ดรใส่ลงไปในขวดคืออะไร
ค่ะสารที่จะใส่ลงไปในขวดทำให้ขวดติดไฟนะ
คือ
คือ เอทิลแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะ
เอ แอลกอฮอล์นี่เองเหรอคะคุณเป็นสารที่ดิฉันคุ้นเคยมากเลยค่ะ เพราะชอบเป็นแผลบ่อยค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะดรสายแต่ความสนุกสนานของเราไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีอีกค่ะ ดรโชคะมีอะไรที่ฉันตื่นเต้นหวาดเสียวได้เหมือนดรสายไหมคะ
มีแน่นอนคุณกันจังการแสดงที่เตรียมมาในวันนี้มีชื่อว่าถุงมือวิเศษค่ะ
ถุงมือวิเศษเป็นยังไงเหรอคะ
ก็ถุงมือที่มันไม่ไหม้ไฟนะคะคุณกันจัง
ดิฉันดูแล้วถุงมือของคุณก็เป็นผ้าธรรมดานะคะ ตามที่ดิฉันเรียนมา ผ้าก็ไม่ไฟนะคะไม่ใช่ดิฉันขอจุดไฟเผาให้ดูกันจากตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะว่ามันไม่ไฟ โอ้โอ้ดำปิดปีเลยค่ะ
เพราะถุงมือนี้เป็นธรรมดาแต่ไม่ใช่ถุงมือวิเศษค่ะถุงมือวิเศษอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวมาลองดูกันนะคะว่าถุงมือที่เตรียมมานั้นจะไหม้ไฟหรือเปล่า
ลองดูนะคะ มาแล้วค่ะมาแล้ว
ดิฉันจะจุดไฟเลยนะคะ
ขอเสียงตบมือให้กับ ว้าวถุงมือของดรโชว์ไม่ไหม้ไฟจริงๆด้วยค่ะ ดูสิคะไม่มีรอยไหม้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะเพราะถุงมือที่เตรียมมานั้นเป็นถุงที่ผ่านการปลุกเสกมาอย่างดี
ฮะ
ล้อเล่นค่ะแต่จริงแล้วสิ่งที่เกิดการเผาไหม้ที่เกิดจากแอลกอฮอล์กับออกซิเจนการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นปฏิกิริยาคายความร้อนซึ่งพลังงานความร้อนบางส่วนจะทำให้น้ำที่เป็นสารละลายเปลี่ยนสถานะจากของเหลวไปเป็นไอน้ำซึ่งการเปลี่ยนแปลงสถานะนี้เป็นแบบพลังงานค่ะและการติดไหม้ไฟนั้นว่าแอลกอฮอล์ที่มีความดันสูงกว่าน้ำจะอยู่นอกของถุงมือเมื่อติดไฟจะติดไฟคือแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะและอุณหภูมิและสิ่งที่ติดไฟนั้นไม่สูงพอที่จะทำให้ระเหยไปได้หมดดังนั้นถุงมือยังเปลี่ยนน้ำและไม่ติดไฟเลยนะคะ เราสามารถนำความรู้เกี่ยวกับปฏิกิริยาในถุงเชื้อเพลิงและออกซิเจนที่มันเกิดการลุกไหม้และคายความร้อนออกมาใช้ประโยชน์ได้มากมาย เช่น การก่อของเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ของรถยนต์เครื่องสูบน้ำและเครื่องสูบยานยนต์ค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองเป็นยังไงล่ะคะท่านผู้ชมทั้งสนุกสนานตื่นเต้นหวาดเสียวพบกับได้รับความรู้ด้วยใช่ไหมคะ แต่ความสนุกสนานของเราไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีอีกค่ะ
ใช่แล้วค่ะและทดลองที่พาสรุปนี้ก็คือ
คือ
ไฟฮอโดเองค่ะ
ไฟทอร์นาโดว้าวยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องตื่นเต้นตื่นเต้นจัดไปเลยค่ะ
แต่แล้วที่มาของเราเนี่ยใจร้อนเราไปฮอโดเลยค่ะท่านผู้ชมก่อนที่จะทำร้อนช่องขอเพลงท่านผู้ชมเพื่อความน่าสนใจสร้างสังคมด้วยของทุกคนค่ะ
มาแล้วค่ะ มาแล้ว ชื่ออะไรคะ คุณธิดาวันนะคะ รอสักครู่นะคะ รอสักครู่นะคะคุณธิดาวัน แป๊บหนึ่งนะคะ ดิฉันอยากให้คุณธิดาวันลองหมุนแป้นหมุนนี้ดูสิคะ ดูสิคะว่ามันแปลกตรงไหน
เดี๋ยวก่อนนะคะก่อนที่จะให้ทุกคนทำการทดลองฉันอยากให้ทุกคนใส่แว่นก่อนนะคะ
โอเคค่ะ ใส่แว่นเลยค่ะ ใส่เลย
โอเคค่ะให้ทุกคนเอาตะข่ายใส่แบบนี้เลยนะคะ
โอเคค่ะ
ใส่ได้ไหมคะ
ใส่ได้ไหมคะ ใส่ได้ไหม
ได้โอเคให้ทุกคนลองเปิดแป้นหมุนครั้งสิคะ
ว้าว สวยงามมากเลยค่ะ
สวยงามมากเลยใช่ไหมคะท่านผู้ชมแต่ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าเปลวไฟธรรมดาก็เหมือนการเปลวไฟทอร์นาโดได้ก่อนจะอธิบายต่อฉันขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาร่วมสนุกกับฉันก่อนนะคะเจ้าของมาจากทางรายการของเราเลยค่ะและคำเตือนสำหรับน้องๆหรือวิทยาการของพวกเราอยู่นะคะถ้าอยากทำการทดลองที่บ้านต้องอยู่ในความดูแลผู้ปกครองนะคะห้ามอยู่ตามลำพังโดยเด็ดขาดเลยนะคะโอเคกันที่ไปเอ๊ะคุณกันจาจะพูดอะไรเหรอคะ
เห็นดิฉันสวยๆแบบนี้ ไม่ได้สวยอย่างเดียวนะคะ มีความรู้ด้วยค่ะ ผ่านการร่ำเรียนมาเหมือนกันค่ะในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เกรด4ตลอดตลอดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องไฟทอร์นาโดดิฉันขอลุยเองค่ะ
จัดไปเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดไฟทอร์นาโดก็คือ ตาข่ายที่ครอบอยู่ค่ะ การหมุนแป้นจะทำให้เกิดกระแสลมไหลผ่านตาข่ายเข้าไปด้านใน ซึ่งเป็นการจำลองการเกิดกระแสลมที่พบในธรรมชาติและป่าไม้ เมื่อกระแสลมปะทะกับอากาศร้อนและเปลวไฟที่ลอยตัวสูงขึ้น ตามหลักพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์จะเกิดเป็นไฟทอร์นาโดที่มีลักษณะหมุนวนในแนวดิ่งและท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าลักษณะเปลวไฟแบบนี้จะทำให้ไฟลุกลามไปรอบๆและได้ไกลและเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะคุณกันจ้า
ยังค่ะยังไม่จบแค่นี้ค่ะและท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าลักษณะไฟทอร์นาโดที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงนั้นจะมีความสูงประมาณ 30-50 เมตรเลยนะคะ เรียกได้ว่าสูงท่วมต้นไม้ก็ว่าได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านผู้ชมรู้แบบนี้แล้ว เวลาเดินป่าหรือท่องเที่ยวในป่าเราควรป้องกันไฟไม่ให้เกิดขึ้นด้วยวิธีง่ายๆ เช่นสำหรับคนสูบบุหรี่นะคะ ไม่ควรสูบบุหรี่หรือทิ้งบุหรี่ขณะเดินป่าหรือท่องเที่ยวในป่านะคะ หรือควรระมัดระวัง การทำกิจกรรมต่างๆที่ทำให้ไฟเกิดขึ้นภายในป่ามีเพียงเท่านี้ แล้วก็จะสามารถป้องกันไฟป่าได้จริงเลยนะคะท่านผู้ชม
เยี่ยมมากเลยค่ะคุณกันจ้า
ขอบคุณค่ะดร.เป็นยังไงล่ะคะท่านผู้ชมทั้งสนุกสนานตื่นเต้นหวาดเสียวพร้อมกับได้รับความรู้ใช่ไหมคะดิฉันและทีมงาน Inspiring Science on TV หวังว่ารายการเล็กๆของพวกเราจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กและเยาวชนหันมารักและสนใจวิทยาศาสตร์มากยิ่งขึ้นดิฉันหวังว่าในอนาคตจะได้เห็นนวัตกรรมหรือสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆฝีมือคนไทยด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะพอแม้แต่รายการนี้ก็สร้างสรรค์ขึ้นมาได้เพราะเรามีแรงบันดาลใจจากพลังที่
ชาสามารถด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ตลอดระยะเวลา 70 ปีที่อยู่ภายใต้พระบัญชาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พสกนิกรชาวไทยต่างซาบซึ้งและต่างรู้ซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ พระอัจฉริยภาพรอบด้านของพระองค์ โครงการพระราชดำริหลายโครงการอาทิเช่น โครงการสวนหลวง โครงการแก้มลิงเสาชิงช้าและแม่น้ำตามแรงโน้มถ่วง กังหันน้ำชลพัฒนา ปากน้ำแสมน้ำชัดเจน เขื่อนดินอ่างเก็บน้ำที่ใช้คอนกรีต จากตัวอย่างโครงการที่กล่าวมานี้ นอกจากจะแสดงความห่วงใยของพระองค์ ที่ทรงต่อพสกนิกรชาวไทยแล้ว ยังเป็นการซึมซับวิชาสามารถด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีของพระองค์ท่านอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะทีมงานรายการ Sparkling Science on TV นำโดยผู้อำนวยการนายสุทัศน์ติดรองผู้อำนวยการนายวัฒนาแจ่มใสและคณะครูโรงเรียนบ้านนาเจริญสำนักงานเขตที่13สาวเป็นวิชาดีเขต3ของน้องก้าวและกระบอกนำรายการผ่านคณะครูอาถามที่สุดจ้า
ก่อนจากกันในวันนี้ดิฉันขอขอบคุณแขกรับเชิญสาวสวยทั้งสองคนเลยดรทรายและดรโชว์ค่ะ ขอบคุณค่ะและดิฉันหวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงามและเป็นประโยชน์ด้วยนะคะ แล้วมาลุ้นกันนะคะว่าซีซั่นหน้าเราจะมาพบกันในธีมของอะไร แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ Have a good day.
จบไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงทางวิทยาศาสตร์จากโรงเรียนบ้านนาเจริญนะคะสำหรับ